แดง เอากี่ตัว
หาหนูมานั่งกินข้าว
หนึ่งสองสาม วับ
นี่นะทำร่วงนะ
ติด ยังไม่ลง
มีตะโก้ อะ เฮ้ยมีตัว ไม่มีตัวเฉย
ตัวใหญ่ เออ แห่อ้าเลยนะถัง
อะไรวะ หมา
ตัวใหญ่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร ปลาหมูแก้ว
ใช่ไง
เนี่ยปลาหมูนะ
เออ
ติดปลาหมูยัง
ดังนั้นอะ
ปล่อย
ตรงนั้นอะ
พ่อตอนนั้นปล่อยเถอะ
ปลาหายาก
หาดอก
ปลาหายากปลาหมู
พ่อเขาจับมัน
มันมีเงี้ยงตรงตา มันมีเงี้ยงคล้ายๆตะขอที่ลูกตา
จับได้มันเคยจับตรงนี้ไอ้เฉย
ตัวใหญ่
นี่นี่ดูเงี้ยงตรงตาเห็นไหม มันจะออกมาเดี๋ยวจะแกะให้ดูหมูมันเหมือนหมูป่าอยู่นะเห็นไหม
พ่อแล้วปลาตะเพียนนะ
ดูเงี้ยงมัน ดูเงี้ยงมันที่หัวเห็นไหม
พ่อ
อืม
พ่อ
มันแทงแล้วมันล็อกได้เลยนะนี่ดูเด็กๆเห็นเงี้ยงมันไหม
พ่อ
เหมือนหมูป่าไหม เห็นหมูป่าไหม เนี่ยเรียกเรียกปลาหมู
พ่อ
มันหายากแล้วเราต้องไปปล่อยมัน
ปล่อยแล้วให้มันอยู่ธรรมชาติ หลัง
ถังไม่ต้องเดินไป
ให้มันอยู่ให้ธรรมชาตินะพ่อ
ให้มันอยู่ที่ไหนนะ
ให้มันอยู่ให้ธรรมชาติ
ในหันมาดิ ถังหันมาดิให้มันไปอยู่ไหนครับ
ให้มันจะโต มันจะไป ไปเลย
ล่วงไปแล้ว ให้มันไปอยู่ที่ไหน
ให้มันอยู่ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ปิด ปิดดิ
ปิดครับ อ่ะหางเข้าร่ม
พ่อ